ใช้อะไรปูพื้นดีระหว่างกระเบื้องยางหรือไม้พื้นลามิเนตวันนี้มีคำตอบฝากกดหัวใจกดติดตามไปด้วยนะครับเนตนะครับก็มีส่วนผสมของไม้จริงอยู่ด้วยนะครับมันเป็นผงไม้บดนะครับแล้วก็มาเคลือบหน้าด้วยเมลามีนนะครับผม แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือให้ผิวสัมผัสที่เหมือนไม้จริงๆมากๆเลยนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมไปลองลูบแล้วเนี่ยเหมือนไม้จริงแทบจะแยกไม่ออกเลยครับผมเหมาะสำหรับปูบ้านชั้นบนนะครับชั้น2ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กระเบื้องยางนะครับรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปไกลมากนะครับลูบไปก็แทบจะแยกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าไม้หรือว่ายางข้อดีของกระเบื้องยางนะครับข้อดีของเขาเลยก็คือกันน้ำกันปลวกนะครับคือปลวกไม่กินเขาทำมาจากยางพาราแล้วก็พวก PVC ต่างๆสารสังเคราะห์ไวนิลอะไรพวกนี้นะครับ แต่ปัญหาที่เจอสำหรับกระเบื้องยางตอนนี้นะครับก็คือตัวจบตัวนี้ครับที่คั่นประตูหรือว่าอะไรเงี้ยลายที่เหมือนน่ะแทบจะหายากมาก เพราะว่ามันยังใหม่สำหรับตลาดอยู่นะครับจะใช้แนะนำให้ซื้อเป็นตัวระบบคลิกล็อกนะครับข้อเสียของกระเบื้องยางเนี่ยก็คือมันไม่ค่อยทนกรดแต่ถ้าพูดเรื่องผิวสัมผัส ไม้พื้นลามิเนตให้ผิวสัมผัสที่ดีกว่าครับผม